สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้อาจารย์เกรซจะขอนำเสนอการทำสมาธิแบบเคลื่อนไหว เรียกว่า Dynamic Meditation เราจะเริ่มต้นด้วยการหายใจ เดินลมปราณ3ครั้ง นับ 7 กั้นหายใจ 4 และหายใจออกยาวๆ นับ 7 7 4 7 หลังจากนั้นให้เราเริ่มจินตนาการ Connect กับพลังของแม่ไกอา ให้เรานำมือ จินตนาการว่า มีแสงของพลังมือออกจากมือของเรา เป็นแสงสีขาว หรือเป็น blue light ก็ได้ ลงไป ไปที่หัวใจของแม่ไกอา หรือ Mother Earth แล้วดึงพลังของความรักของแม่ไกอาขึ้นมา วาดพลังขึ้นด้านบน แล้วเราก็ connect กับพลังของพ่อพระอาทิตย์ เปิดเป็นประตูสามเหลี่ยมเหมือนพีระมิด เป็นเหมือนเกต ให้พลังงานของพ่อพระอาทิตย์นั้นลงมาเปิดจักระที่7ของเรา กลางศีรษะให้เราจินตนาการเหมือนดอกบัวที่เปิดกว้างขึ้น และพลังของพ่อพระอาทิตย์เป็นแสงสีทองลงมา โดยให้นกฟีนิกซ์ นำแสงสีทองนั้นลงมา และก็ค่อยมาเปิดตาที่3ของเรา และให้เรา affirmation ให้ตาที่3ของเราเปิดกว้างขึ้น เพื่อรองรับพลังงานขั้นสูงอันบริสุทธิ์ลงมา เปิดจักระที่5บริเวณคอของเรา activate จักระที่4กลางหัวใจ 3 2 1 ลงมาถึงด้านล่าง แล้วให้เราดึงพลังของแม่ไกอาอีกครั้งหนึ่ง เป็นพลังของ Mother Earth เป็นหัวใจของความรัก ของพระแม่ธรณีด้านล่าง ดึงพลังนั้นขึ้นมาด้วยความรักบริสุทธิ์ สัมผัสถึงพลัง Love and Light แล้วก็ดึงพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เปิดประตูโพโท ที่เป็นแบบพีระมิด จากพ่อพระอาทิตย์ ให้เราจินตนาการเห็นเป็นแสงสว่าง ลงมา ให้นกฟีนิกซ์นั้นนำแสงนี้ลงมา เปิดมาที่ตาที่3ของเรา และให้เรา affirmation พูดว่าขอเปิดพลังการเรียนรู้ ขอเปิดพลัง air หรือพลังแห่งลม communication เปิดพลังความรัก จากหัวใจอันเบ่งบานของเรา เราขอเชื่อมต่อพลังแห่งความรัก การใช้พลังความรักกับทุกสิ่ง ขอให้แสงสีทองและแสงสีชมพูนี้ ปรับสมดุล masculine และ feminine energy หยินและหยางในหัวใจของเรา และเราขอแบ่งปันพลังงานนี้ออกไปด้วยความรัก love and light ออกไป ให้พลังงานในตัวเราเปล่งประกาย โดยให้เราจินตนาการว่า มีแสงแห่งพลังความรักสีชมพู ออกไปเป็นพลังของนกที่โบยบินออกไปเป็นล้านๆตัวออกมา ขอเปิดรับพลังอันบริสุทธิ์จากจักรวาล และนำพาพลังงานแห่งรักและแสงสว่างไปสู่โลกด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ให้เราจินตนาการว่าเราสร้างเป็นเหมือน power ball ที่สวยมากๆ เหมือน crystal light เป็นเหมือน crystal ball ที่ใหญ่มากๆ คุมโลกใบนี้ไว้เลย เรารู้สึกถึงพลังรัก แล้วเห็นนกฟีนิกซ์นั้นโบยบินลงมา ลงมา กลับเข้าสู่เก็บเป็น อริยทรัพย์หรือความรัก เป็นภูมิปัญญาขั้นสูงเก็บเป็นเหมือนสมบัติเข้าไปที่ Solar Plexus จักระที่3 แล้วเราก็เปิดการเดินทางขึ้นอีกครั้ง เป็นเหมือนเมอร์คาบ้า เป็นสามเหลี่ยม ในรูปเหมือนดวงดาวที่ตั้งขึ้น เป็นพลังของ God Light and Goddess Light Divine of Light แล้วเราก็ดึงพลังลงมานะคะ สร้างเป็นการ connect กับ Sacrum หรือพลังกุณดาลินีในตัวของเรา นี่คือสัญลักษณ์ของกุณดาลินี ให้เราจินตนาการ เป็นเหมือนมังกรไฟสองตัว ระหว่างพลังงานหญิงและพลังงานของชาย เปรียบดังเป็นพลังของ Dragon of Power เข้ามารวมสื่อประสานกันเปิดพลังของ กุณดาลินี Power of Masculine and Feminine Energy ในตัวของเรา Above and Below เปิดขึ้น ให้สองพลังนี้ เคียงคู่ความสมดุลและรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ให้พลังของ Power of Dragon เปิดหัวใจของคุณ รับพลังของ หัวใจของมังกรเข้าสู่หัวใจของคุณ นี่คือท่าสัญลักษณ์ของหัวใจของมังกร Heart of Dragon จินตนาการเหมือน Emerald ที่สวยมากๆ แล้วเราก็เริ่ม activate จักระของเราทั้ง 7 จักระที่ 1 เปิดพิชิตความกลัวด้วยความรัก เปิดจักระที่ 2 activate Sacral Chakra จักระอันศักดิ์สิทธิ์ให้อภัยตัวเราเองในทุกเรื่อง เปิดจักระที่ 3 Solar Plexus มีความมั่นใจและศรัทธาในตัวเอง เปิดจักระที่ 4 Activate Heart Chakra ให้มีแต่ความรักอันบริสุทธิ์ ให้อภัยตนเองและผู้อื่นมีแต่ความรักที่ไร้เงื่อนไข เปิดจักระที่ 5 บริเวณคอของเรา การ communication ของเราจะเป็นไปด้วยความสัตย์จริงมีสัจจะ เปิดจักระที่ 6 ตาที่ 3 Third Eye ของเราเปิดกว้างขึ้น องค์ความรู้และภูมิปัญญานับจากนี้จะเป็นความจริงและสัจธรรมอันแท้จริง เข้าสู่การเปิดและระเบิดพลังออกสู่ Crown Chakra ของเราจินตนาการเห็นเป็นดอกบัวที่พุ่งสูงขึ้น มังกรทั้งสองตัว ขึ้นไปรับพลังใน Universe พลังอันบริสุทธิ์จากจักรวาล พลังงานนี้จะไหลรวมนำความ abundance การ manifestation mindset ความเป็น abundance ทั้งหลายจะเข้าสู่ชีวิตของคุณ miracle เป็นความรัก love and light เข้ามา แรงปรารถนาของคุณในทุกอย่างที่คุณต้องการจะไหลกลับเข้าสู่ตัวคุณ ความ abundance ของดวงดาวทั้ง 7 ดวงที่กำลังหมุนเวียนในตอนนี้เรียงลำดับ เข้ามาปรับจักระของเราทั้ง 7 โดยผ่านมังกรทั้งสองท่านนี้ ไหลผ่านลงมา เราดึงพลังความบริสุทธิ์นั้นความ abundance ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง เข้าสู่หัวใจของเราแล้วเก็บเข้าไว้ ที่หัวใจอันบริสุทธิ์ Heart Chakra ของเราเบ่งบานขึ้น ความรักความบริสุทธิ์นี้เป็น unconditionally love unconditional love wisdom เป็นภูมิปัญญาขั้นสูง การเก็บเกี่ยวธรรมชาติแห่งปัญญาและทุกสรรพสิ่งเข้าไว้ในตัวของเรา เก็บเข้าไป เป็นเหมือนคลังสมบัติกุสมบัติ Dragon Treasure หรือการกักเก็บพลังงาน ตอนนี้คือการรับของขวัญและรางวัล เป็นการ appreciate ชีวิตของเราในตอนนี้ ให้เราจินตนาการเลยนะคะ ขอพรเลยค่ะ เราต้องการอะไร การ manifestation ของเราในตอนนี้จะได้รับเหมือนดวงแก้ว เหมือนเป็น crystal light หรือเป็นดวงแก้วเนรมิต คุณจะสำลิดผลในทุกอย่าง พรข้อนี้ ประสบความสำเร็จแล้วทุกประการ เก็บเข้าไปในหัวใจของเราค่ะ หายใจเข้าลึกๆ เก็บลงไป ไว้ที่ solar plexus จุดศูนย์กลาง ของการเก็บคลังสมบัติ อริยทรัพย์ ทุกอย่าง ทรัพย์ทั้งภายในและทรัพย์ทั้งภายนอก ปิดกุสมบัตินั้นด้วยสัญลักษณ์ของเมอร์คาบ้า บนและล่าง ให้เราเริ่ม รู้สึกถึงพลังงานที่หมุนเวียนและไหลเวียนลงมาเข้าสู่ร่างกาย การ activation ของเราเสร็จสมบูรณ์แบบแล้ว ตอนนี้เริ่มเข้าสู่การวางใจ เริ่มเข้าสู่การขอบคุณ เราจะเริ่มปิดประตู ในทุกมิติทั้ง3ภพ ภพที่1 ปิดประตูการเชื่อมต่อ หลังจากที่เราได้ activate ทุกๆพลังงานเรียบร้อยแล้ว ปิดประตูในภพกลาง ใน 3D dimension เริ่ม ปิดสัญญาณการเชื่อมต่อ ในมิติที่5และเริ่ม ปิดการเชื่อมต่อในจักระทั้งหมดในร่างกายของเรา เข้าสู่ความสมดุล balance appreciate thankful ให้เราเริ่มรู้สึกขอบคุณยิ้มภายในกับตัวเอง ขอบคุณพลังงานในวันนี้ ขอบคุณการ activation ขอบคุณพรอันที่เข้ามาและสำเร็จแล้วเรียบร้อย ขอบคุณล่วงหน้าในความโชคดี ขอบคุณในทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณร่างกายนี้ ขอบคุณพลังงานทุกดวงดาว ทุกจักรวาล ทุก energy ตอนนี้ auric field ของเรา aura field ของเรา กระจายออกไปทั่ว vibration ของเราสั่นสะเทือนเป็นคลื่นความถี่ใหม่ เป็นพลังงานที่สมบูรณ์แบบ Abundance energy Abundance of wisdom Abundance of life ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เข้าสู่การวางใจ เข้าสู่ความศรัทธาในตนเอง แล้วให้เราเดินลมปราณ3ครั้ง ขอบคุณค่ะ